ากลองเปิดใจดูเผื่อคนแถวนี้เขาอาจจะเห็นแล้วเออมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอาจจะลองกินกัน
ก็คือจริงๆที่มองเห็นโอกาส
ใช่
เป็นคนแรกนะครับที่เลี้ยงใช่ไหมครับเราไม่ได้ว่าเอ้ยรอคนคือแนะนำนะครับใครที่ดูคลิปอยู่ก็คืออย่าทากาวนะครับเพราะว่ากรณีที่หนูขี้ข้างในครับมันจะทำความสะอาดไม่ได้ถ้าไม่ทากาวเราจะดันแบบนี้ครับนี่เทน้ำทิ้งแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับพี่ตัดแบบนี้มันจะได้แค่3จริงๆถ้าตัดฝา2ชิ้นมันจะได้4บ่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
และพี่เกก็ใช้นี่ครับโอ้โหแบบสุดยอดครับใช้10 ปีก็ไม่หักครับนี่อันนี้ใช้ขนาด6 มิลนะครับส่วนตัวนี้พี่มันจะเป็น โปรวิตามินที่ผสมกับอาหาร นะครับไม่ได้ผสมน้ำเนี่ยเป็นแบบผงผสมอาหารเป็นคนทำครับเนี่ย
อ่าคนรู้จักกัน
นี่ครับอันนี้เป็นข้าวหลามนี่ของแท้ครับ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับอยู่ที่อำเภอบางคนทีจำไม่ค่อยได้นะครับว่า อะไรนะฮะแต่อยู่ใกล้ๆอำเภอ อัมพวานะครับ ก็แถวๆนี้เป็นพื้นที่ที่ ปลูกส้มโอนะครับปลูกมะพร้าวปลูกหมากอะไรต่างๆนะแถวนี้ก็เป็นพื้นที่ เขตอุดมสมบูรณ์นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่ครับตรงนี้พี่เขาก็กำลังจะทำบ่อครับอยู่ข้างหลังนู้นฮะพื้นที่ข้างหลังกำลังจะทำนะครับบ่อกำลังทำโรงเรือนแต่ว่าพื้นที่แกรอไม่ไหวนะครับแกก็เลยจัดหน้าบ้านนะครับลงรถนี่ครับนี่ <laughs> แกก็เลยเอาลงรถก่อนนะครับจบเลยครับแล้วค่อยขยับออกไปทางนู้นนะฮะเดี๋ยวยังไงผมจะพาแนะนำให้รู้จักเจ้าของฟาร์มที่นี่นะครับเดี๋ยวคุณพี่ครับผม
ค่ะ
ชื่อคุณพี่อะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อพี่เมย์ครับอยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนครับพี่
อ่าตำบลลงหีบอำเภอบางคนที
เอาหมู่บ้านก่อนพี่มีหมู่บ้านไหมพี่
ไม่มีค่ะ
อยู่ตำบลนะฮะ
ค่ะตำบลลงหีบ
อ๋อตำบลโลงหีบครับ อำเภอ
อำเภอบางคนที
บางคนที จังหวัดครับ
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามนะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ผมน่าจะเคยผ่านมาเที่ยวแถวๆนี้เนาะแถวนี้ที่ท่องเที่ยวก็คือจะเป็นอัมพวา
ตลาดน้ำอัมพวาแล้วก็ตลาดน้ำบางน้อยแล้วก็โบสถ์ปกโพ
ครับ อ๋อครับคือหลายๆที่ที่ผมเข้ามาก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากเนาะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่หนึ่งแล้วก็พื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่จะปลูกพวกส้มโอ
ส้มโอส้มโอมะพร้าวส่วนใหญ่
มะพร้าวเนาะ โอเคครับผมก็เริ่มต้นพี่คิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับผม
ก็ดูเปิดดู YouTube มาตลอดแล้วก็เห็นเขาเลี้ยงกันแล้วก็เป็นปีแล้วล่ะ <laughs> เปิดดูอยู่
อ๋อ โอ้โหดูจนหลอน ดูไปดูมาดูไปดูมา
ก็เลยปีนี้ก็เลยว่าเอาลองดู
ใครเป็นคนเริ่มต้นคิดก่อนพี่หรือแฟนพี่ครับผม
<laughs> พี่แฟนเขาไม่ค่อยชอบหนูเขากลัวหนู
โอ้ ไม่ค่อยชอบหนูด้วย
<laughs> ไม่จับด้วย
ไม่จับด้วยโอ้โหตายเลยแถวนี้คนทานหนูไหมพี่
<laughs> แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีใช่
ไม่ค่อยมีคนทานแล้วพี่คิดยังไงถึงอยากเลี้ยงอะพี่อ่ะ
ก็ลองอยากลองเปิดใจดูเผื่อคนแถวนี้เขาอาจจะเห็นแล้วเออมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอาจจะลองกินกัน
ก็คือจริงๆพี่มองเห็นโอกาสเป็นคนแรกนะครับที่เลี้ยงใช่ไหมครับเราไม่ได้ว่าเอ้ยรอคนเลี้ยงก่อนแล้วค่อยเลี้ยงเรา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
เลี้ยงก่อนเลยได้ไม่ได้ก็ต้องลองดูก่อนใช่ไหมพี่อะไรที่มันแปลกใหม่คนไม่ค่อยทำเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
อะไรที่เขาทำเยอะแล้วเราก็ทำตามเขาก็เรียบร้อยพี่มีแต่แข่งขันราคากัน
<laughs> ก็เลยลองก่อนเลยคนแรก
โอเคครับลองก่อนแถวๆนี้ผมก็ยังไม่เคยมาส่งพี่
ค่ะ
ผมส่งมาฝั่งนี้สูงสุดก็ประมาณอยุธยาสวนผึ้งฝั่งนี้เนาะแล้วก็ สมุทรไม่ใช่สมุทรสาครเนาะสมุทรสาครยังไม่ถึงด้วยซ้ำจะเป็นเขตปทุมฝั่งโน้นมากกว่าแต่ฝั่งนี้ยังไม่เลยมาครับแต่วันนี้ผมจะไปไกลครับก็คือส่งที่เสร็จแล้วก็ต้องต่อชุมพรอีก
ใช่
<laughs> เนาะครับเนาะโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ปกติทำอาชีพอะไรครับพี่
ค่ะ อ้าวของพี่ทำโรงงานน้ำดื่ม เป็นแม่บ้านด้วยอะไรด้วย
อ๋อทำงานโรงงานมีงานประจำอยู่แล้วแต่คือเงินไม่พอใช้มีเงินเยอะมากเลยอยากได้มากกว่านั้นอีก
ใช่ <laughs> อยากหาอะไรเสริมมั่ง
อะไรเสริมดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะโอเคครับผมพาผมไปดูพื้นที่ที่พี่จะทำโรงเรือนก่อนพี่ฝั่งโน้น
ใช่ ตอนแรก
อันวันนี้มาก็ฝนตกปล่อยๆเนาะ
ตอนแรกว่าจะทำตรงนี้
นี่ครับ
มันมีที่ว่างอยู่
โอ้โหพื้นที่ว่างอยู่ตรงนี้ครับ
แต่ทีเนี้ยเขาช่างเขามาตีราคาแล้วแสนกว่า
อ๋อคือ
เราก็เลยเอาไงดีก็เลยเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนก็คือช่างมาตีราคาทำทุกอย่างโรงเรือนเสร็จทุกอย่างประมาณ
ใช่
พื้นที่ประมาณกี่ตารางวาเนี่ย
แสนกว่านี้แค่ อันนี้43
40ตารางวาก็คือรวมโครงสร้างทุกอย่างเขาก็คือตีอยู่ที่แสนกว่า
ใช่ แค่หลังคากับเสานะไม่เทพื้นปูนแค่หลังคาใช่
หลังคากับเสา ไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่โอ้โหถือว่าแพงนะพี่
ใช่ฝาเมทัลชีตด้วย
โอ้โห
แล้วก็เสา ขอตีเสา12ต้น
ทุกอย่างเขามาหมดแล้ว
ใช่ <laughs>
แสนกว่า โอ้โหถือว่าแพงนะพี่ถือว่าแพงอยู่นะถือว่าแพงอยู่แต่ว่า ก็ต้องลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าตอนแรกเราก็ต้องเริ่มตรงนี้ก่อนถ้ายังไงค่อยขับขยายมาที่นี่ นี่ครับอันนี้เป็นพื้นที่ข้างบ้านนะพี่ฝั่งหลังไม่ใช่นึกว่าโรงนั้นไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนู้นของคนงาน เป็นคนงานเขามาพักที่นี่
อ๋อ ครับผมอ๋องานอยู่ในสวนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่พักคนงานเขา
อืม โอเคครับกลับมาที่บ้านเราฝั่งนี้ดีกว่าครับวันนี้
เราก็เลยต้องมาทำในนี้
อันนี้คือโรงเรือนทำไว้โอ้โหทำโรงเรือนที่จอดรถทำไมทำกว้างขวางอะไรขนาดนี้ครับผมเนี่ย
<laughs> สมัยก่อนเจ้าของเดิมเขาทำกล้วยส่งกล้วย
อ๋อ
ส่งกล้วย
อ๋อนี่พี่มาซื้อบ้านซื้ออะไรที่นี่คือซื้อทั้งบ้านซื้อทุกอย่าง
ใช่ ใช่
โอ้ไม่รวยธรรมดานะครับมาซื้อทั้งบ้านทั้งที่ทุกอย่างครับกี่ล้านครับพี่มาซื้อเนี่ย
<laughs> ไม่คือเรารู้จักกันก็เลยไม่แพง
โอ้ พี่โชคดีมากครับโอ้โหสุดยอดมากครับ
<laughs>
เออ
ไม่ถึงอะ
โอเคครับพี่แล้วมาดูนี่ครับมาดูพื้นที่นะฮะพื้นที่ที่เลี้ยงหนูครับตอนนี้พี่เขาก็ นี่ครับใช้บ่อ80นะครับ40 80นะครับตอนนี้ก็ใช้ระบบน้ำยังระบบแบบเดิมแบบขวดแบบนี้หนูจะกินน้ำได้ดีมากๆครับแต่ว่าเราจะค่อนข้างจะเหนื่อยในการเติมเนาะนะครับแต่ว่าพี่เขาทำได้ถูกสุดครับคือพี่เขาตอนนี้ครับเขาจะไม่ทากาวเนี่ยครับก็คือแนะนำนะครับใครที่ดูคลิปอยู่ก็คืออย่าทากาวนะครับเพราะว่ากรณีที่หนูขี้ข้างในนะครับมันจะทำความสะอาดไม่ได้ถ้าไม่ทากาวเราจะหันแบบนี้ครับนี่เทน้ำทิ้งแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับเทน้ำทิ้งลงมาแล้วก็เอาขึ้นเพราะว่าจริงๆแรงดันของน้ำขวดเนี่ยครับมันไม่ได้เยอะครับมันไม่รั่วหรอกครับมันไม่รั่วนะฮะถ้าเราทำนี่ถือว่าโอเคแต่ถ้าใคร ติดปูนนะครับที่ติดกาวสนิทแล้วไม่โอเคนะครับเพราะว่าในการทำความสะอาดมันจะยากมากเราต้องดันน้ำไปข้างในอย่างเดียวเนาะ นี่ครับท่อแถวนี้พี่ ราคาเท่าไหร่พี่ความกว้าง80ความสูง40เนี่ย
เออ บ่อละ120
120
ใช่ถ้าเกิดเป็นฝาร้อยเดียว
อ๋อ โอเคก็อยู่ในเกณฑ์พี่อยู่ในเกณฑ์ปกติ120ครับวันนั้นผมไปที่อำเภอนั้นโอ้โห180 200ผมงงมากเลยนะมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์พี่ฝั่งนี้อยู่ในเกณฑ์พี่ไม่แพงเกินไปนะครับอยู่ในเกณฑ์ปกติถือว่าอยู่กลางๆพี่ไม่ได้ถูกเกินไปไม่ได้แพงเกินไปนะครับโอเคส่วนระบบฝาครับมาดูระบบฝานี่ก็แกตัดเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับถ้าตัดแบบนี้นะครับถ้าอยู่ในกลางแจ้งก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในที่ร่มเนี่ยไม่แนะนำเพราะว่ามันจะเปลืองนะครับมันจะเปลืองเนาะนี่พี่อยู่ในร่มแล้วก็ควรจะตัดฝาเป็น2ชิ้นนะครับเนาะอันนี้พี่ตัดแบบนี้มันจะได้แค่3จริงๆถ้าตัดฝา2ชิ้นมันจะได้4บ่อ และพี่เกก็ใช้นี่ครับโอ้โหแบบสุดยอดครับใช้10ปีก็ไม่หักครับนี่อันนี้ใช้ขนาด6มิลนะครับเป็นขนาดที่ดีมากแล้วก็หนักลมพัดก็ไม่มีปลิวครับตอนนี้ก็คือถือว่าโอเคนะครับเยี่ยมมากเลยนะครับโอเคพี่ถ้ามีคนสนใจพี่อยากจะมาเลี้ยงหนูอยากจะมาเยี่ยมชมหนูที่นี่อ่ะพี่ ที่มาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาหรือมาเที่ยววัดโพอะไรเนี่ยฮะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมพี่
ได้ค่ะก็มาได้ตลอดแต่ก็ต้องโทรมาก่อนมั่งเพราะว่าทำงานประจำอยู่ <laughs> เผื่อไม่อยู่
อ๋อครับก็สามารถเข้ามาหยุดวันไหนพี่หยุดวันไหน
อยู่วันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
หยุดวันที่วันเดียวถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาเยี่ยมชมหนูที่นี่ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเนาะก็โทรมาก่อนเนาะพี่เขาหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับก็จริงๆคนมาเที่ยวก็เที่ยววันอาทิตย์นั่นแหละ ถ้าเรามาเที่ยวตลาดน้ำพวาอยากมาดูไอ้ฟาร์มเลี้ยงหนูแถวๆนี้คนที่อยู่กรุงเทพเนาะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่นี่ครับเอาหมู่บ้านใหม่พี่บ้านอะไรพี่
อ่า บ้านตำบลลงหีบอำเภอบางคนที
ตำบล ลงหีบ อำเภอบางคนที
จังหวัดสมุทรสงคราม
จังหวัดสมุทรสงครามนะครับโอเคครับขอเบอร์โทรหน่อยพี่
อ๋อ ก็เบอร์โทร062
062ครับ
952 9625
952 9625 นะครับ
9625 ค่ะ
ก็ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้เบอร์นี้ได้พี่เอาอีกรอบพี่เบอร์อะไรพี่ผม
062ค่ะ
062ครับ
952
952
9625
9625วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิภูมิประเทศกับพี่เมย์ต้องขอตัวลาไปแล้วจริงๆสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
นี้จะเป็นวิตามินนะครับวิตามินที่ให้หนู กินนะฮะให้หนูกินผสมน้ำ อันนี้คือ1ลิตรสามารถผสมน้ำได้ 4-8 พันลิตรนะครับปกติวิตามินโดยทั่วไปมันจะอยู่ในน้ำได้ไม่เกิน4-6 ชั่วโมงแต่นี้มันอยู่ได้24 ชั่วโมงนะครับก็ถ้าเป็นแบบขวดแบบนี้ก็ลำบากหน่อยนะพี่เพราะว่ามันต้องผสมในน้ำแล้วค่อยขวกน้ำมาใส่แต่ถ้าเป็นแบบเทงเลยเราก็ผสมน้ำเลย อันนี้1 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรก็คือวันละ1 ซีซีก็พอตัวนี้นะครับนี่อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการทานอาหารการเจริญเติบโตหลายๆอย่างเพราะว่าอันนี้คือเป็นการป้องกันพี่ ถ้าช่วงหน้าฝนหน้าหนาวหรืออะไรอากาศเปลี่ยนแปลงถ้าหนูสุขภาพไม่ดีเขาจะปวดเป็นหวัดได้แต่ถ้าพวกนี้มันก็ช่วยได้ถ้าหนูสุขภาพแข็งแรงเหมือนคนสุขภาพแข็งแรงอะไรก็ไม่มีปัญหาเนาะส่วนตัวนี้พี่มันจะเป็น วิตามินที่ผสมกับอาหาร นะครับไม่ได้ผสมน้ำเนี่ยเป็นแบบผงผสมอาหาร1 กรัม1 กรัมนะครับต่อหัวอาหาร1 กิโลนะฮะก็สามารถผสมได้เลยนะครับ1 กรัมก็ผสมโรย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 ต่อหัวอาหาร1 กิโลตัวนี้ก็
โรยไปในอาหารเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วผสมอันนี้ก็คือมันจะอยู่ได้ตลอดถ้าผสมกับอาหารเขาให้ปุ๊บมันจะกินได้โดยตรง ถ้าเป็นน้ำอาจจะกินหรือไม่กินก็ได้ถ้าอาหารมันก็จะดีกว่านะครับพวกนี้ก็เป็นวิตามินตัวเดียวกันใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบผสมอาหารแบบผงนะครับตัวนี้จะเป็นผสมน้ำอันนี้จะใช้ได้เยอะกว่าอันนี้ใช้ได้น้อยกว่านะครับประมาณนั้น โอเคจบครับผม พี่รบกวนถือครับข้าวหลามของแท้ครับที่สมุทรสงครามครับเนี่ย นี่ฮะอันนี้ใครเป็นคนทำครับเนี่ย
คนรู้จักกัน
นี่ครับอันนี้เป็นข้าวหลามนี่ของแท้ครับใครมาตลาดอัมพวา
แม่วันนา
ต้องได้ข้าวหลามนี่ครับของแท้ครับนี่โอ้ป้องใหญ่มากครับขอบคุณมากครับนี่สำหรับของฝากนี่ฮะ
ข้าวหลามแม่วันนา โอ้โหเยอะมาก
นี่ฮะของดีครับ
มีข้าวเหนียวดำอันนี้ข้าวเหนียวดำนี่ข้าวเหนียวขาว
โอ้โหครับป้องใหญ่มากครับโอ้โหต้องชิมแล้วครับตอนนี้ลุย ขอบคุณมากครับ
กด subscribe ให้หรือยัง